ครูตู่สอนสูตรขนมครกสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ครับครูจะมาแนะนำครับน้ำมือใหม่ครับที่เพิ่งเริ่มหัดทำขนมครกและเมื่อเราครับหยอดขนมครกไปใช่ไหมครับเมื่อขนมครกสุกนะให้เพื่อนๆครับปิดไฟครับนะปิดไฟก่อนครับปิดไฟแล้วก็เอาขนมครกขึ้นจากเบ้าให้เสร็จก่อนครับนะค่อยเปิดไฟนะครับนะถามว่าทำไมครับถึงต้องปิดไฟครับตอนขนมครกสุกใช่ไหมครับนะก็เพราะว่ามือใหม่เนี่ยที่เพิ่งเริ่มหัดทำเนี่ยจัดช้าครับยังไม่คล่องนะถ้าหากว่าเราเปิดไฟทิ้งเอาไว้ตลอดเวลาในขณะที่ขนมครกสุกใช่ไหมครับและระหว่างที่ขนมครกสุกเนี่ยเราครกขึ้นทำนู่นทำนี่ทำนั่นปุ๊บเนี่ยแต่ไฟยังคงเปิดอยู่เบ้ามันก็จะร้อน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 ไปเรื่อยๆครับร้อนไปเรื่อยๆทีนี้ครับมันจะร้อนจัดครับเมื่อร้อนจัดปุ๊บหยอดแป้งครั้งต่อไปแป้งจะแห้งเร็วครับเมื่อแป้งแห้งเร็วมันก็ยังมีโอกาสครับที่แป้งจะติดกระทะหรืออาจจะทำให้เราหยอดตัวหน้าไม่ทันครับเพราะแป้งมันแห้งเร็วเกิดจากความร้อนของเบ้าที่ร้อนจัดครับนะเพราะฉะนั้นนะครับเราควรที่จะต้อง ปิดครับปิดไฟที่ต่ำพอครับนะทุกครั้งครับที่ขนมครกสุกแล้วนะครับนะแต่ถ้าเมื่อหากว่าเราเริ่มคล่องเริ่มเก่งแล้วครับทีนี้เราไม่ต้องปิดก็ได้ครับนะแต่ถ้าเราเพิ่งหัดทำใหม่ๆเนี่ยควรจะต้องปิดครับปิดไปเลยครับนะปิดแล้วก็เอาขนมครกขึ้นให้เสร็จครับเมื่อขนมครกขึ้นเสร็จทำความสะอาดแล้วครับก็เปิดไฟใหม่เหมือนเดิมครับทีนี้เราก็หยอดแป้งได้ออกมาดีออกมาสวยงามครับเพราะความร้อนไม่ร้อนจัดนะครับ